สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ครูอ้อยกับครูแตนพาหมู่เจ้ามาอยู่ที่ร้านผะสากะเพราครับพี่น้อง
ภาษากะเพรา มันเป็นภาษาโคราชน่ะ พูดง่ายๆก็คือแบบ ถ้าเป็นสมัยเรียนนะน้องอ๊อดน้องอ๊อดรู้ไหมว่า
เออ
สมัยพี่เตันเรียนนี่เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
อาหาร อะไร
อาหารแบบทุกคนต้องกิน
สิ้น สิ้นคิด คือคิดอะไรไม่ออกก็
เออ ก็กะเพรา
คิดอะไรไม่ออกก็
กะเพรา
ค่ะ
เออ
แต่ที่เรามากินวันนี้เพราะว่า
หนึ่งเนี่ย อิ่มนะนี่
อุ๊ย มันเป็นแบบ
ไม่อยากบอกราคาเลย
พิเศษน่ะน้องอ๊อด
ฮะ
พิเศษคำว่าพิเศษก็คือแบบ
เออ
เป็นกะเพราที่ กินอิ่มแบบจุกๆ
อืม
ราคาสบายกระเป๋า
สาวห้า
อืม
แม่นบ่
อืมนะ
พี่น้องจานนี้สาวห้าเพิ่มไข่ดาวอีกห้าเป็น
ไม่
สามสิบ
ซาวห้าอ๋อใช่
เอา
อิ่มจุกๆแบบเอาก็ซาวซาวเนาะพี่แตนเป็นคน เป็นคนไม่ใช่ฟังไม่ค่อยออก ก็จะมีเสียงรถจักนิดด้วยค่ะ ติดถนนอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
อยู่อำเภอเสิงสางเลยพี่น้อง แม่นบ่
แมนแต่ว่าคุณแตนขอเติมน้ำปลาเพราะว่า
อ่ะ
เผ็ดอยู่ วันนี้สั่งแบบปกติอะสั่งแบบน้องออส
แซ่บเลย
เขามีพริกให้น้องออสอยู่
เต็มจานอ่ะพี่น้อง
พี่ตักให้
คุณแตนเดี๋ยวหนูจัดการชีวิตหนูเอง
อ๋อ พี่ก็หวังดี
อ่าก็บ่อยากว่าอย่างหลายดอกพี่น้อง อันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งร้านลูกศิษย์
ใช่
ใช่ครับพี่น้อง แมน
อยู่ปสอง
เอ่อหาง่ายๆถ้าหมู่เจ้าอยากมาเนาะครับเนาะอยู่สี่แยกไฟแดงอำเภอเสิงสางเลยครับพี่น้องข้างๆเซเว่น
แยกไฟแดงเลยพี่น้อง
อือหือ
ตรงมาเส้นเสิงสางคอนบุรีปะคำตรงมาเลย ก่อนถึงไฟแดงเลี้ยวซ้ายมือ ภาษากะเพรา อืม โอ้ย เห็นมองแล้วมองอีกเอา
ไม่อย่าง เอาเข้าใจดีแท้
ก็เห็นน้องออสมองแล้วมองอีกอยู่ รีบ
คิดอย่างก็หนูป่ะน่ะ
ไม่ได้คิดอะไรดอก
โอ้อยู่เสือมาเอาใครให้
วันนี้ไปข้างนอกมา
มันก็ต้อง มีอย่างเดียวตัว คิดอีหยังนำ
หาว่า อิ่มเฉยๆ ตอนเย็นเพิ่งกินลูกชิ้นไปหวังนี่โอ้อืมเดี๋ยวก็เปลี่ยนใจเอาคืนซะดอก
อืม อืมเปลี่ยนใจอย่างสักแล้วเบิ่งขนาดกินนั่นตั้งหลายคำพี่น้อง
ของ
ยุคแบบนี้
ใช่ ประหยัดได้ควรประหยัด
อืมแมนครับพี่น้อง ยุคแบบเนี้ยเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเนาะยังมีแบบ
ราคาแบบสบายกระเป๋าน้องออสอิ่มแบบจุกๆได้นะ
อือหือ
เป็นห่อก็ได้ ห่อกลับบ้าน ก็ราคานี้แหละ ถ้าไม่เพิ่มไข่ก็เท่าไหร่นะซาวห้า
สาวห้า
ถ้าเพิ่มไข่ก็
สามสิบ
สามสิบจ้ะ
อืม รสชาติคือใส่ได้เลยพี่น้องแซ่บเลยแซ่บโตตาย
อร่อยจ้ะ อร่อยอร่อยแกเอ้ยมาลองเด้อ
ผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับพี่น้องมันนี่คู่เอากับคู่แตน ขออยากแซ่บโตตายก่อนพี่น้อง อย่าลืมสี่แยกไฟแดงเสิงสางครับ
จ้ะ มาเที่ยวเสิงสางอย่าลืมเด้อจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะ
แก้ว